บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าเซนส์ มันก็เหมือนสายลม มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่ถ้าใครเคยสัมผัส มันจะรู้เลยว่ามันมีอยู่จริง คนโบราณเขาเชื่อว่าเซนส์คือสิ่งที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างโลกของเหตุผลกับโลกของสิ่งที่อธิบายไม่ได้ บางคนเกิดมาก็มี บางคนเพิ่งมารู้ตัวเมื่อชีวิตพาไปเจอเหตุการณ์ที่เหนือความเข้าใจ เคยมีใครบอกคุณไหม ว่าบางครั้งคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีเซนส์กลับกลายเป็นคนที่รู้สึกได้ชัดที่สุดในยามคับขัน บางคนฝันถึงภาพบางอย่างก่อนเหตุจะเกิด บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อทั้งที่อยู่ลำพัง บางคนแค่รู้สึกหน่วงหน่วงในใจ จนต้องหันกลับไป แล้วก็พบว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นจริง แต่ไม่ว่าจะมาจากอะไร ศรัทธา สัญชาตญาณ หรือสิ่งที่เรายังหาคำตอบไม่ได้ เซนส์มันคือสัญญาณบางอย่างจากข้างใน เหมือนเสียงกระซิบที่ใจเราแปลได้เองโดยไม่ต้องมีใครพูด คนสมัยก่อนบอกว่า ใจคนมันรับรู้ได้ก่อนเหตุการณ์จะมาถึง แต่พอวันเวลาผ่านไป คนเริ่มใช้เหตุผลมากกว่าใช้ความรู้สึก เราเลยหลงลืมไปว่า บางทีการฟังใจตัวเองก็อาจช่วยชีวิตได้มากกว่าที่คิด และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ เรื่องของคนที่ไม่ได้มองเห็นด้วยตา แต่กลับเห็นด้วยใจ เรื่องราวของเซนส์ที่บางครั้งมันไม่ได้มาเตือนให้กลัว แต่มาเตือนเพื่อให้เรารอด เคยไหม ฝันเรื่องเดิมซ้ำๆจนเริ่มกลัวจะนอนหลับอีก ฝันที่มันเหมือนจริงเกินไป จนพอตื่นขึ้นมายังจำเสียง ลมหายใจ หรือแม้แต่กลิ่นในฝันนั้นได้ชัด บางคนบอก ฝันคือสิ่งที่สมองสร้างขึ้นจากสิ่งที่เราคิด แต่บางครั้ง ความฝันบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดถึงเลยสักนิด กลับเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จัก แต่กลับจำได้แม่น ราวกับมีใครบางคนส่งภาพนั้นมาให้เราในยามหลับ และเมื่อฝันซ้ำๆอย่างนี้เกิดขึ้น มันเริ่มไม่ใช่แค่ภาพหรือเสียง แต่มันเริ่มเป็นสัญญาณ สัญญาณบางอย่างที่เรารู้สึกได้ แต่คำพูดหรือเหตุผลไม่อาจอธิบาย บางครั้งมันเป็นความรู้สึกหนักๆที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเพราะอะไร บางครั้งฝันนั้นมีเสียงที่คุ้นเคยแต่กลับไม่ได้มาจากใครในชีวิตจริง บางครั้งมันคือเหตุการณ์เล็กๆในฝันที่พอตื่นขึ้นมากลับทำให้ใจเต้นแรง ฝันแบบนี้บางคนเรียกว่าฝันลางบอกเหตุ บางคนบอกว่าเป็นสัญชาตญาณที่แฝงมาในรูปฝัน แต่ไม่ว่าเรียกอะไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอน เมื่อฝันซ้ำความรู้สึกข้างในมันหนักขึ้นทุกครั้งราวกับมีใครบางคนกำลังเตือนให้เราฟัง บางคืนนั้นฝันของฉันเริ่มมีรายละเอียดเพิ่ม ทิวทัศน์ที่ไม่เคยเห็น ผู้คนที่ไม่รู้จัก รายละเอียดเล็กๆที่ดูเหมือนจะไร้สาระ แต่พอตื่นมาสิ่งเล็กๆเหล่านั้นกลับเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ราวกับความฝันเป็นแผนที่บางอย่างที่รอให้เราเดินตาม และสุดท้ายในฝันหนึ่ง ฉันเห็นชายชราในผ้าขาวนั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ เขายื่นมือมาหาฉันและครั้งนี้ฉันเข้าใจว่าสิ่งที่ฝันส่งมาคือคำเตือน บางสิ่งกำลังเกิดขึ้นและฉันต้องระวัง ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกทั้งกลัวทั้งอยากรู้ หัวใจเต้นแรงเหงื่อเย็นซึมเต็มตัว และทันทีที่ฉันก้าวออกจากเตียงรู้สึกได้ว่าฝันนั้นไม่ได้จบเพียงแค่คืนเดียว มันยังคงอยู่ในชีวิตจริง รอให้ฉันค้นหาและรับรู้ต่อไป ฝันนั้นจบ แต่ความลางสังหรณ์ยังค้างอยู่ พร้อมให้เราเดินต่อไปสู่เรื่องราวใหม่ เรื่องราวที่บางครั้งอาจไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป เคยไหม บางครั้ง เราเดินอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ บางครั้ง เราอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ไม่ควรมี เสียงก้องจากตึกไกลๆ เสียงลมพัดผิดปกติ เสียงฝีเท้าที่เหมือนไล่ตามเรา บางครั้ง เสียงเล็กๆในหัวเรา บอกให้หยุด หันหลัง หรือหลีกเลี่ยงบางสิ่ง และถ้าเราไม่ฟัง บางครั้ง อาจพลาดสิ่งสำคัญไป เสียงบางอย่างในชีวิตประจำวัน ไม่เหมือนเสียงธรรมดา มันไม่ใช่เสียงรถหรือเสียงลมที่เราคุ้นเคย แต่เหมือนมีแรงบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบ บางครั้ง เบาๆ จนเราต้องขมวดคิ้วเพื่อตั้งใจฟัง บางครั้งชัดเจน จนหัวใจเต้นแรงแล้วหยุดหายใจ ฉันจำได้ชัดเจนวันหนึ่ง ขณะที่เดินไปที่ตลาดไกลบาน ฉันเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงล้อรถเหล็ก แต่กลับไม่ได้มาจากถนน มันดังใกล้ๆตัวฉัน แต่ไม่เห็นใคร หัวใจเต้นแรง มือเริ่มเย็นและจิตใจสั่น ฉันไม่รู้ว่ามันคือสัญญาณจากสัญชาตญาณหรือพลังบางอย่าง แต่ฉันตัดสินใจชะลอฝีเท้า เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา เสียงรถเบรกกึกดังใกล้ตัว รถบรรทุกคันใหญ่แล่นตรงเข้ามาทางที่ฉันเพิ่งจะเดินผ่านไป ถ้าฉันเดินไปตามปกติ เรื่องร้ายอาจเกิดขึ้นทันที ตั้งแต่วันนั้น ฉันเริ่มสังเกตสัญญาณเล็กๆรอบตัว เสียงลมที่พัดผิดปกติ เงาที่เห็นแล้วขนลุก แม้กระทั่งเสียงที่เหมือนไม่มีที่มา ฉันเรียนรู้ที่จะเชื่อเสียงเหล่านี้ และไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา บางครั้งมันช่วยให้ชีวิตปลอดภัย บางคนเรียกมันว่าเซนส์ช่วยชีวิต บางคนบอกว่าเป็นพลังบางอย่างที่แฝงอยู่ในตัวเรา ไม่ว่าเรียกอย่างไร มันคือสัญญาณ บางครั้งช้าๆ แต่ชัดเจนพอให้เราเข้าใจ และบางครั้งก็เข้มข้นพอที่จะช่วยชีวิตเราได้ หากเราไม่เพิกเฉย
เคยไหม อยู่ดีๆ ใจก็เต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล ราวกับหัวใจรู้บางอย่างที่สมองยังไม่ทันคิด บางครั้งเราก็เรียกมันว่า สัญชาตญาณ เสียงเบาๆที่ดังขึ้นในใจเราโดยไม่ต้องมีใครพูด บางคนมองว่าเป็นความบังเอิญ แต่สำหรับอีกหลายคน มันคือเสียงเตือนจากข้างใน เซนส์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่จับต้องได้ แต่คนที่เคยได้ยินมันจะไม่มีวันลืม เพราะมันมาในช่วงเวลาที่เสี้ยววินาทีก่อนสิ่งสำคัญจะเกิดขึ้น ทั้งดีและร้าย บางคนยืนอยู่ริมถนน แล้วรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรผลักไว้ไม่ให้ข้าม บางคนกำลังจะโทรหาคนคนหนึ่ง แล้วเสียงในใจก็พูดว่า อย่าโทรตอนนี้ หรือบางครั้งแค่เดินผ่านสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หัวใจกลับรู้สึกแน่นขึ้น หนักขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องอยู่ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันคืออะไร แต่มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างร่างกายกับจิตวิญญาณ สิ่งที่เราเรียกว่าเซนส์จากสัญชาตญาณ มันไม่ต้องใช้ตา ไม่ต้องใช้หู แต่ใช้การรับรู้จากข้างใน และเมื่อใดที่เรากล้าเชื่อมัน บางครั้งมันช่วยให้เรารอดจากเหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้น ใครบางคนเคยบอกไว้ว่า เสียงภายในนั้นจะดังที่สุดตอนที่เรานิ่งที่สุด เพราะฉะนั้น บางครั้งการฟังสัญชาตญาณของตัวเองอาจเป็นการช่วยชีวิตตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ฉันจำวันหนึ่งได้ชัดเจน ขณะที่เดินผ่านซอยเล็กๆกลางค่ำทุกอย่างเงียบสงัด แต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างประหลาด ความรู้สึกบางอย่างผลักให้ฉันชะลอฝีเท้า เหมือนมีแรงบางอย่างบอกว่า อย่าไปต่อ เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา มีเสียงยางล้อรถดังสนั่นจากมุมมืด รถจักรยานยนต์คันใหญ่แล่นตรงเข้ามาทางที่ฉันเพิ่งจะก้าวไป ถ้าฉันไม่ฟังสัญชาตญาณนั้น เรื่องร้ายอาจเกิดขึ้นทันที ตั้งแต่นั้นมา ฉันเริ่มสังเกตสัญญาณเล็กๆรอบตัว เสียงลมที่ผิดปกติ เงาที่ดูเหมือนไม่ควรอยู่ตรงนั้น และความรู้สึกในร่างกายเอง มือเย็น ใจสั่น หัวใจเต้นแรง สัญชาตญาณเหล่านี้บอกให้หยุด ให้ระวัง และบางครั้งมันช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งที่ไม่อาจคาดคิด คนบางคนเรียกมันว่า สัญญาณจากจักรวาล บางคนเรียกว่าเซนส์จากข้างใน แต่ไม่ว่าจะเรียกอะไร เมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟัง ชีวิตก็อาจเปลี่ยนเส้นทางอย่างไม่คาดคิด และบางครั้งการเชื่อสัญชาตญาณนั้นอาจหมายถึงการรอดชีวิตโดยไม่รู้ตัวด้วยก็ได้
เคยไหม อยู่ดีๆ ร่างกายก็ส่งสัญญาณบางอย่าง ที่สมองยังไม่ทันคิด แต่หัวใจรู้ทันที บางครั้งเป็นความเย็นเฉียบที่วิ่งขึ้นตามกระดูกสันหลัง บางครั้งเป็นผิวหนังลุกซู่ ราวกับมีใครแตะโดยไม่เห็นตัว บางครั้งเป็นความรู้สึกหนักอึ้งที่ท้อง หรือมือเท้าเย็นชา นี่คือเซนส์จากสัมผัสทางกายภาพ ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นด้วยตา หรือได้ยินด้วยหู แต่เป็นการรับรู้จากข้างใน ราวกับร่างกายเตือนเราให้ระวัง หรือเตรียมตัวรับบางสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฉันจำได้วันหนึ่งขณะที่เดินผ่านสวนสาธารณะตอนค่ำ จู่ๆมือซ้ายเย็นเฉียบ จนลุกขึ้นเป็นตุ่ม หัวใจเต้นแรงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความรู้สึกนั้นบอกว่า อย่าเดินไปทางนั้น ฉันหยุดฝ่าเท้า และเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา กิ่งไม้ใหญ่จากต้นสูง ล้มลงตรงเส้นทางที่ฉันเพิ่งจะก้าวไป หลังจากเหตุการณ์นั้น ฉันเริ่มสังเกตร่างกายตัวเองมากขึ้น แม้เพียงความรู้สึกเล็กๆ ก็อาจเป็นสัญญาณเตือน บางครั้งมันเบาและแผ่วเบา บางครั้งมันเข้มข้นจนหยุดหายใจ และบางครั้งมันช่วยชีวิตเราโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว นี้คือพลังของเซนส์จากสัมผัสทางกายภาพ มันไม่ต้องใช้ตา ไม่ต้องใช้หู แต่ใช้การรับรู้จากข้างใน และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟังมัน บางครั้งร่างกายเองก็อาจเป็นผู้ช่วยชีวิตที่ดีที่สุด และบางครั้ง เซนส์ไม่ได้มาเพียงแบบเดียว มันมาในความฝัน มันมาในเสียงรอบตัว มันมาในสัญชาตญาณ และมันมาในสัมผัสของร่างกาย สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกัน เหมือนเส้นใยบางๆที่เรามองไม่เห็น แต่สามารถพาเราไปยังจุดเปลี่ยนในชีวิต บางครั้งเบาๆ แผ่วเบา บางครั้งหนักแน่นจนขนลุก และบางครั้งมันเป็นเสียงเตือนที่เราต้องฟัง
เราอาจสงสัยว่ามันเป็นเพียงจิตใต้สำนึก หรือเป็นสัญญาณจากสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นอะไร มันบอกเราว่า ชีวิตไม่ได้มาแบบบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างมีสัญญาณของมัน และหากเราสังเกต ฟังและเชื่อในสิ่งที่อยู่ข้างใน บางครั้งมันก็ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอันตราย บางครั้งมันก็พาเราไปสู่ทางเลือกที่ดีที่สุด และบางครั้งมันทิ้งความลึกลับให้เราตั้งคำถามต่อไป ว่าเราได้ฟังสิ่งนั้นเต็มที่แล้วจริงๆหรือยัง เพราะบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนี้ เราไม่อาจมองเห็น แต่สามารถรู้สึกได้